แม่ให้เอาไป
เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาทุกคนนะครับ
ตัวนี้ไป 30 นะคะ F โบรถมา 30 เป็นงาน
วันนี้กลุ่มกับผมจะมานำเสนอ
ป้าย I love shopping นะคะ
โครงการ จัดกิจกรรมนันทนาการ
30 บาท
และส่งเสริมพัฒนา
30 บาทนะคะ
ทางกีฬาเด็กเล็ก ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลตำบลคูสะคามประจำปี
ตัวนี้สเวตเตอร์ค่ะลูกค้าสีเทา
2564 นะครับ
สเวตเตอร์สีเทานะคะเป็นงานป้ายด้าน
สมาชิกในกลุ่มก็มีดังนี้ครับ 1. นายอมรศักดิ์ ลาดแก้ว
หน้าเป็นงานปักนะคะ
2. นาย ณัฐพงษ์ สุภษร
งานปักนะคะ
และกับผมนายอนุพงษ์ดุริย
แขนยาว ตัวนี้สีเทาถ้าใครรับ
ชีวิต
F เทามานะ
การจัดกิจกรรมนันทนาการและ เสริมพัฒนาการทางด้านกีฬาเด็กเล็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคูสะคาม ประจำปี 2564 ลักษณะของโครงการ โครงการใหม่ ผู้รับผิดชอบโครงการ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หลักการและเหตุผล เป็นกิจกรรม สร้างสรรค์สำหรับเด็กปฐมวัย การช่วยเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายเพื่อเด็ก มีความรู้มีทักษะทางด้านกีฬา ให้เด็กได้แสดงออกทางอารมณ์หรือความรู้สึก ความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์และ จินตนาการโดยใช้การสัมผัส เป็นการนันทนาการ เพื่อให้เด็กมีความสนุกสนานและกล้าแสดงออก ทั้งภาพและทางอารมณ์ วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อเสริม ความสัมพันธ์ระหว่างนักศึกษากับเด็ก 2. เพื่อพัฒนาความสามารถทางด้านกีฬาและการออกกำลังกาย 3. เพื่อให้ความบันเทิงกับคนในชุมชนได้ร่วมสนุก 4. เพื่อให้เด็กได้แสดงอารมณ์หรือความรู้สึก และจินตนาการ 5. เพื่อสร้างประสบการณ์ที่สำคัญ ส่งเสริมพัฒนาการ ทางร่างกาย เป็นการสนับสนุนให้เด็กได้พัฒนา กล้ามเนื้อ
เป้าหมายของโครงการ 1. จำนวนเด็กทั้งหมดในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เทศบาลคูสะคาม 2. กิจกรรมการส่งเสริมพัฒนาเด็ก ประกอบด้วย การอบอุ่นร่างกาย ก่อนเล่นกีฬา การฝึกทักษะการเรียนรู้ทางร่างกายโดยใช้ ลูกฟุตบอล การนันทนาการ 2 เกมคือ เต้นไก่ย่างและเล่นเกมตาหูจมูกปาก ประโยชน์คาดที่จะได้รับ 1. เด็กมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง 2. เด็กพัฒนาความสามารถทางด้านกีฬาและการออกกำลังกาย 3. เด็กได้แสดงออกอารมณ์หรือความรู้สึก ความคิดเริ่มสร้างสรรค์และจินตนาการ 4. เด็กมีความสนุกสนาน สถานที่จัดโครงการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคูสาคาม อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร หน่วยงานที่รับผิดชอบ สำนักงานเทศบาลคูสาคาม ระยะเวลาในการจัดโครงการ วันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2564 เวลา 9.00 น. ถึง 12.00 น. วันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 9.00 น. ถึง 12.00 น.
ประมวลภาพวันที่จัดโครงการ เตรียมอุปกรณ์ กรวยและลูกฟุตบอล ยืดหยุ่นร่างกาย อบอุ่นกล้ามเนื้อ เล่นเกมนันทนาการ ส่งลูกบอลไปด้านหลัง กับผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ